สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับครูชีนะอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูชีนะจะมา ไลฟ์ ในหัวข้ออะไรที่เราควรเพิ่มณตอนนี้และอะไรที่เราควรลดณตอนนี้ค่ะมีสามเรื่องด้วยกันที่เราควรลด และควรเพิ่มในเวลาเดียวกันนะคะ รอเพื่อนอีกสักนิดหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูชินะมี มีหิ่งห้อยด้วยแหละ นี่สวยงามมากวันนี้ อีกห้านาทีนะคะวันนี้คุณครูชินะมาก่อนเวลาห้านาทีใครเข้ามาแล้วพิมพ์สวัสดีครูชินะทักทายครูชินะนะคะแล้วครูชินะก็จะเห็นคุณนะคะ อะไรที่เราควรเพิ่มณสถานการณ์ตอนนี้และอะไรที่เราควรลดในสถานการณ์แบบนี้ค่ะซึ่งคุณครูชินะทำอยู่แล้วมันก็เห็นผลที่ดีมากนะคะเป็นผลตอบรับดีมากในด้านจิตใจของเรานะคะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วสวัสดีครูชีนะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ไลฟ์ในหัวข้อ อะไรที่เราควรเพิ่มอะไรที่เราควรลดในสถานการณ์แบบนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณดีดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณปีนะสวัสดีค่ะเมื่อวานคุณชินะเอานมไปตั้งไว้ให้หน้าบ้านนะคะนมของน้องฮาฟิตนะคะหนึ่งลังเมื่อวานเอาไปตั้งไว้ให้หน้าบ้านไม่มีใครเมื่อวานคุณชินะบริการถึงบ้านเลย อีกสามนาทีตามสัญญาเหมือนที่ครูชินะบอกว่า สิบโมงเช้าวันนี้เจอกันนะคะอยากให้ทุกท่านมาเจอครูชินะแล้วมีรอยยิ้มมีพลัง มีกำลังใจแล้วก็มีความสุข นะคะ ค่ะค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีให้บริการค่ะบริการทุกระดับประทับใจ ใครเจอฉันคนนั้นโชคดี อีกสามนาทีว่าคุณครูชินะนัดกับทุกคนว่าสิบโมงต้องเรามาเจอกันนะคะครูชินะมาเปิดไลฟ์รอรอทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะน้องอวติฟโต๊ะมิงสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะลูกยินดีต้อนรับค่ะ เข้ามาแล้วสวัสดีทักทายครูชินะนะคะในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ เราควรลดอะไรแล้วเราควรเพิ่มอะไรแล้วครูชินะใช้สามเทคนิคสามวิธีนี้ค่ะ กับตัวเองทุกวันทุกเวลา เออใช่ค่ะช่วงนี้อยู่บ้านอยู่บ้านดีที่สุดค่ะใครอยู่บ้านยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ใครอยู่บ้านได้อยู่นะคะใครอยู่ที่บ้านได้อยู่นะคะอยู่บ้านนะคะมีอะไรกินอันนั้นก่อนอ่าไปตลาดก็ซื้อมาเยอะๆแล้วก็ กินให้มันหลายวันไปก่อนแล้วค่อยๆออกนะคะค่อยออกตลาดซื้อมาเยอะๆเลยมากักตุนไว้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ อะไร ที่เราควรลดในข้อแรก นั่นก็คือ การลดความเครียด การลดความกังวล ลดความเครียด ลดความกังวลลดความวิตกกังวล ลดอย่างไรล่ะ แล้วความเครียดมันมาทางไหนบ้าง ปิด ปิดเส้นทางความเครียดไม่ให้เข้ามันที่ประสาทสัมผัสทั้งห้าเลยค่ะมาทางไหนคะมาทางข่าวสาร ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่รู้ ไม่ต้องกลัวเลยว่าไม่รู้ว่าเหตุการณ์ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วมันจะรู้เองโดยธรรมชาติ ก็เรารู้อยู่นี่ว่าเหตุการณ์ณตอนนี้เป็นอย่างไรใช่ไหมคะ ก็แค่ไม่ต้องดูข่าวลบข่าวเครียดนะคะ แค่นั้นเองเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณครูที่คุณดูข่าวลบๆอ่ะ คุณจะลืมตัวแล้วก็เก็บมันไว้ในจิตใต้สำนึก แล้วมันก็จะออกมาทำให้เรารู้สึกเครียด อ่ามันจะทำให้ในร่างกายของเราอะค่ะหลั่งสาร ที่รู้สึกแย่ๆค่ะเมื่อเราดูข่าวลบๆเราดูได้แต่ต้องดูอย่างมีสติและจิตใจที่เข้มแข็งดูสักนิดหน่อย แล้วก็ปิด ฉันรู้แล้วโอเคจบ เมื่อเราลดข่าวสารที่จะเข้ามาค่ะ เมื่อเราลดใช่ไหมคะ เราก็เพิ่มเพิ่มความสุขให้ตัวเอง นะคะสวัสดีค่ะคุณสุทธิพงศ์ นะคะยินดีค่ะยินดีสวัสดีค่ะคุณจรัสศรีคงบุญนะคะวันนี้จะมาไลฟ์เกี่ยวกับอะไรที่เราควรลดอะไรที่เราควรเพิ่มเมื่อกี้ข้อแรก งูชินะบอกว่าเราควรลดความเครียดและลดความวิตกกังวลในความรู้สึกของเราเนี่ยค่ะ หากคุณรักหมอ รักพยาบาล รักประเทศ รักครอบครัว คุณควรลดเลยค่ะ จะให้คิดบวกมันก็ยากเนาะ เอาเป็นว่าลดดีกว่า ลดความเครียด ลดความกังวล ลดความวิตกกังวล งดได้งดเลยค่ะ ถ้างดไม่ได้ก็ลดทีละนิด แค่เรางดหรือลดรับข่าวสารเชิงลบ ก็รู้อยู่ว่าข่าวสารอ่ะมันเป็นความจริงที่เราต้องรู้ แต่เราต้องฟังอย่างมีสติ เข้าใจและปิด เซฟตัวเองอย่างที่สุด อยู่บ้านได้อยู่ อยู่บ้านได้อยู่ อย่าออกไปไหน กินมีอะไรก็กินไปก่อน ถ้าไปตลาดก็ไปได้ เซฟตัวเองให้เยอะที่สุดนะคะ ใส่แมส มือไม่สัมผัสใบหน้าไม่สัมผัสจมูก ไม่เอาเข้าปาก กลับบ้านรีบล้างมือทันทีแล้วของกินซื้อมากักตุนไว้นะคะ เพื่อเซฟตัวเอง นั่นก็คือลดที่จะไม่ออกจากบ้าน งดออกจากบ้านนะคะ แล้วคราวนี้ทำใจให้สุข ก็อยู่แต่บ้านน่ะ มีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือก็ดูแต่เรื่องดีๆอะค่ะ ดูสิ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกดี ฟังเพลง ดูคลิปให้กำลังใจจากคุณครูหลายๆท่าน ฟังเพลงที่เรารู้สึกมีความสุข เพลงสมัยอดีตเมื่อเรายังเป็นเด็กยังเป็นวัยรุ่น ก็ช่วยได้นะคะ และอาหารของความสุข มันก็คือการทำบุญ ทำบุญแบบไหนคะ ยิ้มให้กับตัวเองได้บุญไหมคะ ตื่นขึ้นมาดูหน้ากระจก ยิ้ม ฉันสวยจัง อ้อ ฉันเก่งจัง ฉันสุดยอดจัง ยิ้มแล้วก็พูดกับตัวเองเลยค่ะ ฉันสวย ฉันหล่อ ฉันเก่งเว้ย ฉันจะต้องผ่าน ไอ้สงครามโควิดเนี้ยไปได้ ฉันจะต้องมีชีวิตรอด กูต้องรอด โว้ย กูต้องรอด เพราะฉะนั้นเซฟตัวเองชุบทุกช่องทางเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ คุณซารีนา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอาลิสรา บินหมัน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ ทำบุญค่ะ อาหารของความสุข อาหารของจิตที่เปี่ยมสุข คือการทำบุญ ง่ายๆค่ะ ตื่นมาตอนเช้า ยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจก มึงสวยเว้ย สวยจัง เฮ้ย ฉันนี่ฉันสวยจัง ฉันเก่งจัง ฉันสุดยอด ฉันจะผ่านวิกฤตเนี้ยไปอย่างห้าวหาญ ยิ้มให้ตัวเอง พูดกับตัวเองเลยค่ะ self talk เลยค่ะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกดีกับตัวเองอะค่ะ เราก็จะรู้สึกดีกับคนอื่นที่อยู่รอบตัวเราด้วย โดยไม่ต้องระวังตัว ว่าวันนี้ฉันพูดดีแล้วยัง วันนี้ฉันยิ้มให้คนอื่นแล้วยังภายใต้แมสที่ปิดหน้าฉันอยู่อะนะคะ นั่นก็คือข้อแรกลดความเครียดลดความวิตกกังวลและเพิ่มความสุขด้วยการทำบุญแม้แต่คุณกวาดขยะคุณก็ได้บุญ คุณแบ่งปันอาหารให้กับสัตว์ หมาแมวที่อยู่รอบตัวคุณคุณก็ได้บุญ คุณพูดกับลูกกับสามีดีๆคุณก็ได้บุญ นี่แหละค่ะง่ายๆอาหารของจิต คือการที่เราเพิ่มเติมบุญให้กับจิตของเรา นะคะ สวัสดีค่ะคุณปีนะสวัสดีค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ นะคะนี่คือข้อแรกข้อที่สองอะไรที่เราควรลด นั่นก็คือ งด ลดเพิ่มความเครียดให้กับคนรอบข้าง อ่าข้อนี้ มันจะเชื่อมโยงกับข้อแรก เมื่อเรามีความเครียด เรามีความวิตกกังวลแน่นอนค่ะเราจะเพิ่มความเครียดและความวิตกกังวลให้กับคนรอบข้างคนรอบตัวของเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ถ้าจิตเราเปี่ยมสุขมีความสุข กับสิ่งที่เรามีแม้เพียงเล็กน้อย แม้แต่เรายิ้มให้ตัวเองในกระจก เดินยิ้มคนเดียว หัวเราะคนเดียว เราจะมีความสุข อยู่คนเดียวของเราแล้วเราก็จะแบ่งปันความสุขเนี้ยให้คนรอบข้างอย่างอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องเสแสร้งโดยที่เราไม่ต้องแกล้งทำ เพราะเราเริ่มจากเรารู้สึกดีกับตัวเราเอง เราอ่าอ่ารับพลังบวกบวกรับข่าวรับข่าวสารบวกบวกทางโซเชียล ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่รู้อะไรเราจะรู้มันค่ะ ไม่เพิ่มความเครียดไม่เพิ่มความวิตกให้กับคนรอบตัวเรา มีอะไรสื่อสารเชิงบวก อยากคุยอะไรสื่อสารกันเชิงบวก อยากบอกอะไรสื่อสารกันเชิงบวก เหมือนคุณครูชินะอยู่ในสถานะเป็นรักษาการหัวหน้าศูนย์ที่นี่นะคะก็ต้องมาทำงานทุกวันนะคะโชคดีที่นี่ที่ครูมีน้อยมากและเราก็อยู่ห้องใครห้องมันสอนออนไลน์กันห้องใครห้องมันเวลาติดต่อสื่อสารจะเว้นระยะห่างและใส่แมสและจะไม่พยายามเอามือสัมผัสใบหน้าล้างมือบ่อยๆครูชินะก็มาทำงานทุกวันค่ะด้วยใจที่เข้มแข็ง แล้วก็สิ่งดีๆเอามาแบ่งปันกันผ่านโลกโซเชียล นะคะ และการสั่งงานการแบ่งปันงานของครูชินะจะใช้ภาษาเชิงบวก ด้วยท่าทีเชิงบวก ทำไม่ได้บอก แนะนำให้ เคลียร์ให้ทำไม่ได้จริงๆทำให้ จะต้องสื่อสารเชิงบวก ทั้งคนในครอบครัวเราด้วยนะคะพูดกับลูกดีๆพูดกับสามีเราดีๆอย่าแง่อย่างงอนกันอย่าโกรธกันมีอะไรคุยกันดีๆภาษาดอกไม้เพราะในข้อสองเราจะไม่เพิ่มความเครียดความกังวลให้ซึ่งกันและกัน เราจะให้ภาษาเชิงบวกให้ความคิดเชิงบวกแง่บวกดีๆบวกบวกกัน เพราะด้วยสถานการณ์ตอนนี้เหตุการณ์และข่าวทั้งหลายอ่ะ แน่นอนละค่ะเราปฏิเสธไม่ได้ที่ทุกคนจะรู้สึกแย่ แต่เรามีสติ รู้ได้ว่าเราจะไม่แย่ไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา ใครจะดีหรือไม่ดีช่างเขา ตัวฉัน สุขและมีพลังและแบ่งปันสิ่งดีๆ ข่าวสารลบเข้ามาในหัวเป็นเครื่องกรองน้ำกรองน้ำสะอาดเป็นสิ่งดีๆเป็นน้ำดีๆดื่มกินเองและแบ่งปัน นะคะ นะคะ แบ่งปันสิ่งดีๆกันนะคะแบ่งปันพลังกันนะคะ คราวนี้ข้อที่สาม ลด ความเครียดความวิตกกังวลให้กับตัวเองและเพิ่มความสุข เพิ่มการทำบุญโดยยิ้มให้ง่ายให้กับตัวเองสอง ให้สิ่งดีๆกับตัวเอง และ ใช้ภาษาดอกไม้พูดดีๆกับตัวเองและพูดดีๆกับคนที่อยู่รอบข้างข้อสามอันนี้ก็สำคัญมากเมื่อคุณมีสองข้อเต็มเปี่ยมแล้วคุณพร้อมที่จะแบ่งปันให้กับสังคม สังคมรอบตัวเราที่ไกลออกไป เช่นเหมือนครูชีนะแบ่งปัน แนวความคิดดีๆที่ให้พลังให้กำลังใจกัน ผ่านโลกโซเชียล ที่ครูชีนะมาเจอกับทุกท่าน สิบโมงเช้า สามครั้งแล้วและจะทำต่อไปทุกวัน อาจจะเว้นเสาร์อาทิตย์บ้าง ห้าวันแน่นอนเราต้องมาเจอกัน สิบโมงเช้าทุกวัน มีเรื่องดีๆมาแบ่งปันกัน เพราะทุกคนอยู่บ้านไงคะ แบ่งปันสิ่งดีๆผ่านโลกโซเชียล แชร์สิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ แชร์ภาพดีๆที่เป็นประโยชน์ ที่ใครเลื่อน เลื่อนฟีดมาดูหน้า Facebook ในโซเชียลและมาเจอโพสต์ของเราและมีความสุข แล้วทำให้เขายิ้มได้ ทำให้เขามีพลังฮึดสู้ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำ อะไรที่คุณต้องลดในข้อที่สาม ลดและงดการแชร์เรื่องลบ ไม่ว่าเรื่องลบนั้นจะเป็นเรื่องจริง หรือไม่จริง หรือแค่คิดว่า ลด และงด เราจะไม่กล่าวหาไม่ว่าใครทั้งนั้น เพราะคุณชินะเชื่อว่า ทุกคนทุกองค์กร ทุกหน่วยงานทำเต็มที่แล้ว ไม่มีใครหรอกค่ะ ธรรมชาติของจิตของมนุษย์ทุกคนไม่มีใคร ยิ้มมีความสุข ท่ามกลางความเจ็บปวดคนอื่น แต่เราจะยิ้ม และมีความสุข เพื่อ เราจะต้องมีชีวิตรอด นี่คือเหตุผลที่เราต้องยิ้มมีความสุข เข้มแข็ง มีพลัง เพื่อ รักคุณหมอ อย่าไปเป็นคนไข้ของคุณหมอ ณ ตอนนี้เลยค่ะ เข้มแข็งมีความสุขอยู่ที่บ้าน เชื่อว่าทุกคนและทุกหน่วยงาน ทุกองค์กรทำเต็มที่แล้ว แชร์เรื่องราวดีๆ แชร์เรื่องราวที่ให้กำลังใจให้พลังกัน นั่นคือสิ่งที่ทุกคนสมควรทำอย่างยิ่ง และคุชินะก็ทำอยู่ มาเจอเฟซคุชินะ มาเจอไลฟ์คุชินะ มาเจอโพสต์คุชินะ คุณยิ้มได้แน่นอนค่ะ คุณมีพลังได้แน่นอนค่ะ ท่ามกลางวิกฤตอย่างนี้เราต้องยิ้ม และมีพลังด้วยเหตุผลที่ว่าฉันต้องรอด อย่างทรงพลัง เพื่อช่วยคุณหมอ เพื่อช่วยประเทศชาติ นะคะ ทวนอีกครั้ง สิ่งที่เราต้องลดนั่นคือความวิตกกังวลความเครียดในตัวเรา และเพิ่มความสุขเพิ่มพลังเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเราอย่างที่สองสิ่งที่เราต้องลด คือการลดการพูดไม่ดีกับผู้อื่นที่อยู่รอบตัวเราและเราต้องเพิ่มการสื่อสารเชิงบวกให้กับคนที่อยู่รอบตัวเรา โดยเฉพาะคนที่มีลูกน้องคนที่เป็นหัวหน้างานต้องพูดภาษาดอกไม้สื่อสารเชิงบวกพ่อแม่พูดดีๆกับลูกสามีพูดดีๆกับคนในครอบครัวแม่พูดดีๆกับคุณพ่อคุณแม่เราเองนะคะสื่อสารกันเชิงบวกในครอบครัว อย่างที่สาม ลดการแชร์การโพสต์สิ่งลบๆสิ่งไม่ดีที่ทำให้รู้สึกหดหู่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะจริงหรือไม่จริงไม่ว่าสิ่งนั้นจะคิดว่า จริงหรือเปล่านะเอ๊ะเอ๊ะ ให้โพสต์หรือแชร์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นที่เขาดูโพสต์เราแล้วเขาดูคลิปเราแล้วเขามีความสุขเขามีพลัง นะคะ นี่คือสามอย่างที่คุณครูชินะอยากจะมาแชร์แบ่งปัน นะคะ อยากให้ทุกคนในสังคมเราณตอนนี้รักกันสามัคคีกันเพราะว่า มันคือยาวิเศษ ที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้รักทุกคนค่ะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะบ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ